สวัสดีครับผมนายธีรวัฒน์ โกสิรินะครับครูโรงเรียนบ้านเข็กน้อยครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับ แผนผังแบบสอบนะครับของ ที่เกี่ยวข้องกับพิซซ่านะครับที่การอบรมพิซซ่านะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับวันนี้ก็ในวิชาสุขศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับนะ มาตรฐานที่พหนึ่งจุดหนึ่งครับนะเข้าใจธรรมชาติของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะครับตัวชี้วัดปลายทางนะครับที่ต้องการวัดก็คือพหนึ่งจุดหนึ่งมสามทับสามครับวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นครับรูปแบบของ ข้อสอบที่สร้างขึ้นนะครับก็คือเป็นเขียนตอบแบบเปิดนะครับแล้วก็ระดับพฤติกรรมที่วัดก็คือเป็นการวิเคราะห์นะครับซึ่งจะตรงกับตัวชี้วัดนะครับ สถานการณ์นะครับที่นำมาให้ให้ให้ดูในวันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์ที่เป็นอินโฟกราฟิกนะครับเป็นเด็กไทยยุคใหม่นะครับรู้ทันสื่อดิจิตอลนะครับในในใน อินโฟกราฟิกนี้ก็จะมี ผู้ส่งสื่อและผู้รับสื่อนะครับนะที่เห็นได้ชัดว่าแต่ละคนมีบทบาทหน้าที่อย่างไรนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่สามารถสอนให้ลูกหลานนะครับนะรู้ทันภัยที่จากสื่อการใช้สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับนะทั้งหมดมีมีให้เห็นนะครับในนี้ทั้งหมด แหล่งที่มาก็จะมาจาก Facebook นะครับนะที่ที่ไปเห็นแล้วก็พบเจอนะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับเลยนำมานำมาเป็นสถานการณ์ในในใน แบบทดสอบนี้นะครับ ข้อคำถามครับข้อที่หนึ่งครับ หากนักเรียนถูกละเมิดสิทธิ์จากการใช้สื่อดิจิทัลนะครับในกรณีที่นักเรียนถูกเพื่อนนำรูปโปรไฟล์ของตนเองนะครับในแอปพลิเคชัน Facebook นะครับไปแอบอ้างเพื่อขอยืมเงินกับบุคคลอื่นๆนะครับนักเรียนก็จะรับผลกระทบ ต่อตนเองอย่างไรนะครับจงบอกมาอย่างน้อยสามข้อนะครับบอกมาว่าอย่างน้อยสามข้อนะครับนี่คือแนวทางคำตอบนะครับก็จะมีไว้สามข้อนะครับโดยหลักๆเลยนะครับแต่อาจจะมีเยอะกว่านี้เยอะมากกว่านี้นะครับเพราะเป็นข้อสอบที่ใช้วิเคราะห์นะครับส่วนเกณฑ์การให้คะแนนก็คือนะครับในข้อที่หนึ่งครับเนาะเกณฑ์การให้คะแนนก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดนะครับ สี่ตัวหลักๆเลยครับก็มีดีมากดีพอใช้แล้วต้องปรับปรุงนะครับนะก็ถ้าอยู่ในเกณฑ์ดีมากทั้งหมดสามคะแนนซึ่งเราจะให้น้ำหนักไปที่ข้อสอบนี้ทั้งหมดสามคะแนนนะครับ ดีมากสามคะแนนก็คือมีความถูกต้องเนื้อหาครอบคลุมนะครับสอดคล้องกับคำถามนะครับครบถ้วนอย่างน้อยสามข้อนะครับก็คืออย่างน้อยสามข้อที่ระบุไว้ในข้อสอบนะครับและสองครับอยู่ในเกณฑ์ดีครับสองคะแนนบอกถึงเนื้อหาครอบคลุมสอดคล้องกับคำถามอย่างน้อยสองข้อครับ พอใช้ครับหนึ่งคะแนนนะครับบอกถึงเนื้อหาครอบคลุมสอดคล้องกับคำถามอย่างน้อยหนึ่งข้อครับแล้วก็ต้องปรับปรุงก็คือศูนย์คะแนนครับบอกถึงเนื้อหาไม่ครอบคลุมไม่สอดคล้องไม่ถูกต้องกับคำถามที่ที่กำหนดให้นะครับอันนี้ก็คือเกณฑ์การให้คะแนนและอีกข้อนึงครับสองข้อที่สองครับนะ เพราะเหตุใดครับสื่อดิจิตอล ถึงมีบทบาทกับการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับนะจงบอกเหตุผลมาอย่างน้อยสามข้อสามข้อเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือแนวทางการให้คำตอบนะครับนะก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบการสื่อสารการเชื่อมต่อต่างๆนะครับทั้งรวดเร็วนะครับและส่งผลประโยชน์ต่อต่อผู้ใช้อย่างไรผู้รับอย่างไรนะครับการเข้าถึงข้อมูลความบันเทิงต่างๆนะครับแม้ทั้งการศึกษาครับใช้การเรียนออนไลน์คอร์สเสริมต่างๆนะครับการจัดการชีวิตประจำวันนะครับการช้อปปิ้งนะครับเนาะหลายๆอย่างการซื้อขายออนไลน์ต่างๆครับ และเกณฑ์การให้คะแนนครับ ต่อไปเป็นเกณฑ์การให้คะแนนก็คือ ในข้อที่สองครับก็จะคล้ายคลึงกันครับนะก็แบ่งเป็นทั้งหมดสี่ระดับเหมือนกันนะครับหนึ่งก็มีดีมากดีพอใช้และต้องปรับปรุงนะครับก็ให้น้ำหนักไปที่สามคะแนนเหมือนกันนะครับถ้าสามคะแนนก็มีความถูกต้องเนื้อหาครอบคลุมนะครับสอดคล้องกับข้อ ข้อคำถามครบถ้วนตามแนวคำคำตอบที่ระบุไว้นะครับอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ สองครับสองคะแนนดีอยู่ในเกณฑ์ดีครับบอกถึงเนื้อหาครอบคลุมครับสอดคล้องกับคำถามอย่างน้อยสองข้อนะครับพอใช้ครับหนึ่งคะแนนครับบอกถึงเนื้อหาครอบคลุมสอดคล้องกับคำถามอย่างน้อยหนึ่งข้อนะครับและต้องปรับปรุงครับศูนย์คะแนนก็คือบอกถึงเนื้อหาไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนไม่ครอบคลุมนะครับและก็ไม่ได้สอดคล้องกับคำถามที่ที่มีไว้ให้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นแนวคำตอบนะครับของของคำตอบ ในข้อที่สองนะครับครับแล้วก็ ผมก็ขอจบการนำเสนอในข้อสอบในครั้งนี้นะครับของพิซซ่านะครับขอขอบคุณครับ